ผลผลิตก็โอเคครับได้ยี่สิบตันอยู่ครับปีนี้
ที่สี่สิบตันนี่ตกเป็นเงินหลายปานใดบัด
ก็สามแสนกว่า
สามแสนกว่า
ครับสามแสนตีว่าสามแสนซะ
ตีว่าสามแสนครับผมก็ก็คือรายได้ที่เราได้จากการขายข้าวโพดแล้วก็ยังมีตอนเราขายต้นข้าวโพดก็ได้บ่ครับ
ง่ายๆเออ ครับ แม่นครับเพราะขายตัวผู้เขาก็ต่างหากเลย
ต้นต้นผูเนาะที่ที่ถอนออกกัน
แม่นตัวผู้แม่นที่เขามาซื้อเขาก็ต่างหากมันก็ต่างหากเพราะว่า
ต้นนั้นพ่อขายได้หลายปานใด
ตัวนั้นนั่นโอ้ยมันมันตกเดี๋ยวผมขายไร่ละสี่ร้อยเออ
ขายไร่ละสี่ร้อย
ครับเออ
ก็สิบแปดไร่
ครับครับพอเฮ็ดอยู่ครับได้ได้นี่คือจังได้อยู่คู่คนอยู่ปีนี้
ครับ
เออสำคัญน้ำนะครับน้ำเบื้องน้ำนี่แหละปัจจัยหลักเลยเออ
อืม
เช็คน้ำเฮาให้ดีก่อนการสิปลูกมันสิย้านมันผิดหวังช่วงที่ว่ามันสิเริ่มรับผลนะครับถ้าน้ำเฮาบ่พอเพียงมันสิช่วงนั้นล่ะครับช่วงมันสิเข้าแป้งเข้าหยังนั่น
ครับ อืม
เออเฮาเฮาเน้นเบิ่งเช็คน้ำเฮาให้ได้ก่อนมันสิปลูก
สวัสดีครับพี่น้อง
เอาดีนะครับ
เกษตรอีสวัสดีครับผม
ซีทุกคนครับ <laughs> แล้วแล้วแล้วครับปีนี้
มา
ผลผลิตอืม
มาเยี่ยมพ่อหนำนะครับ
อืม
อ่าเจ้าของแปลงข้าวโพดสิบแปดไร่นะครับมื้อนี้สิมาสอบถามคุณพ่อเกี่ยวกับการปลูกปีนี้เป็นจั่งใดผลผลิตเป็นที่น่าพอใจได้ใดนะครับแล้วให้คุณพ่อบอกให้ฟังว่าอ่าข้าวโพดที่เราปลูกปีนี้
ครับผลผลิตก็โอเคครับได้ยี่สิบตันอยู่ครับปีนี้
ยี่สิบตันสิบแปดไร่นะพ่อเนาะ
ครับ ครับผมสิบแปดไร่ยี่สิบตันเพราะราคามันก็สูงกว่าข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับตัวนี้มันสิบห้าบาทห้าสิบอ่าครับนี่แหละ
อันนี้คือเขาประกันราคาให้เรา
ครับประกันแม่นครับประกันราคาให้เราเออหาค่าใช้จ่ายเขาออกไปนั่นล่ะว่าเราทุนเข้ามาก่อนซั่น
อืม รวมแล้วได้ยี่สิบตันพอดีบ่
แม่นครับยี่สิบปลายๆนิดๆนั่นล่ะ
อืมบานนี้ยี่สิบตันนี่ตกเป็นเงินหลายปานใดบาน
ก็สามแสนกว่า
สามแสนกว่า
ครับสามแสนตีว่าสามแสนซะคิดง่ายๆเออ
ตีว่าสามแสนครับผม
สามแสนนี่ล่ะ
บานนี้พอลงทุนทั้งเบิดนั่นหลายปานใดบาน
เขาเขาตีสูงไปเลยว่าประมาณแบบว่าเขาตีเผื่อไปพร้อมเลยเขาตีว่าเลยว่าสามแสนหาเขาเขาตีเผื่อนะแบบว่า
ก็คือที่เราลงทุนไปแสนห้า
เออแต่ของเขาของเขามันก็อยู่แปดหมื่นเหมือนกับว่าตีแต่ว่ามันก็บ่ถึงหรอกแต่ว่าเขาตีสูงไว้เออ
ครับ
เออตีเป็นแสนหาตีง่ายว่าเอาเครื่องต่อเครื่องซะส่ำเมื่อแค่ว่าสองเดือนเนาะคิดระยะส่ำนั้นว่าในหมวกตัวผงตัวผู้ที่เขาขายไปมันก็เหมือนกำไรของเขาแต่ว่าไอ้เรื่องมันมันบ่ถึงแสนห้าหรอกแต่ว่าจริงๆรายได้มันก็เกินอยู่หั่นอยู่แล้ว
อืม
แต่แป๊บนึงนะเออเขาถือว่าช่วงหลังเฮ็ดนาเนาะเขาก็ได้รายได้เขาช่วงนี้มันก็แค่บ่กี่เดือน
ครับ
เออมันต่อเนื่องมา เออ
ก็ก็คือรายได้ที่เราได้จากการขายข้าวโพดแล้วก็ยังมีตอนเราขายต้นข้าวโพดก็ได้บ่ครับ
ครับ แม่นครับเพราะขายตัวผู้เขาก็ต่างหากเด้
ต้นต้นผูเนาะที่ที่ถอนออกนั่น
แม่นตัวผู้แม่นที่เขามาซื้อเขาก็ต่างหากมื้อนั้นก็ต่างหากเพราะว่า
ต้นนั้นพ่อขายได้หลายปานใด
ตัวนั้นนั่นโอ้ยมันมันตกเดือนผมขายไร่ละสี่ร้อยเออ
ขายไร่ละสี่ร้อย
ครับเออ
ก็สิบแปดไร่
ครับก็บ่ถึงสิบแปดเพราะว่าไว้ของเจ้าของนำ
อืม
สี่ไร่เออขายเขาเบิดมื้อนั้นน่ะเลยได้ตัวนั้นเพราะว่าเราถ้าว่าเพิ่นคิดเบิ่งว่าตัวแม่มันก็บ่ได้เต็มเพราะว่าเราต้องหักตัวนั้นออกไปนำมาเฉลี่ยออกนี่ล่ะ
โอ้ ครับ อืมก็คือสรุปแล้วจากการขายทั้งเบิดนี่
มันก็ ครับอืม
เราสิเหลือเงินอยู่ประมาณ
เออ
แสนห้า
ประมาณ เออบ่มันก็พุ่นละเดือนเจ็ดเดือนก็สิว่าเออตีเผื่อๆไว้นั่นล่ะว่าบ่หลายเนาะก็
หรือสองแสน สิสิอยู่ประมาณนี้เนาะ
นะครับครับเออที่ว่าแสนหกแสนเจ็ดนี่ล่ะเอ้าธรรมดาเฮานี่ล่ะเออ
อืม ครับ
ครับอืม
ก็ถือว่าเป็นการเฮ็ดช่วงระยะสั้นเนาะ
เออ หลังแม่ระยะสั้นเขาแป๊บเดียวใช้เวลาสามสี่เดือนเฮาก็สิเมื่อยอยู่สองเดือนล่ะครับเดือนเดือนแรกนี่คือเฮาปลูกซื่อๆเฮาก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังมันเนาะ
สามสี่เดือน ครับ
เออก็เฮาสิมาเมื่อยรดน้ำอยู่สองเดือนเออสามเดือนนี่ล่ะต่อใส่กันมันมันก็สิเมื่อยกว่าอาหารสัตว์แหน่นิดนึงเพราะว่าเฮามันสิลากเรื่อยๆกับที่ว่านี่ล่ะเฮามาใช้แรงงานคนเฮาสิมาเปลืองต่างกับตัวนี้มันต่างกันกับอาหารสัตว์อาหารสัตว์เขาก็หดให้ได้จักเก้าสิบกว่ามื้อเขาก็เซาจังซั่นนะเออเออ
อืม ครับ ปีหน้าพ่อยังยืนยันสิจะเฮ็ดข้าวโพดพันธุ์คือเก่าบ่
ก็เบิ่งสถานการณ์ครับแต่ก็คิดว่าแต่ว่าเชื่อผมมาถามผมก็ว่าสิเพิ่มราคาให้แต่ว่าคันราคาคันคือแบบนี้นะแต่ว่าน้ำผมเนี่ยมันสู้อาหารสัตว์บ่ได้ราคาแนวนี้นะถ้าเทียบเปรียบเทียบใส่กันนะครับ
อืม มันต้อง
เออราคามันมันบ่ค่อย balance กันไงบัดพวกปุ๋ยพวกยาเราแพงไง
ครับ
เออนี่ล่ะมันมันเสียกับตัวนี้จุดหนึ่งนี่ล่ะแต่ว่ามันราคาเออเพิ่มขึ้นก็คิดว่ามันก็บ่เพราะว่าเดี๋ยวนี้อาหารสัตว์มันก็เก้าบาทเก้าบาทกว่าเนาะถ้ามาเทียบกับตัวนี้มานี่ของเขามันลงทุนบ่หลายครับเออของเขามันง่ายกว่า
อืม ครับ อ๋อ อาหารสัตว์มันสิง่ายกว่าเนาะมันมันมัน
มันง่ายกว่าครับเพราะบ่ต้องจ้างคนออกคนหาคือเฮามันมีทุนหลายตัวนี้มันมาหลายกับทุนเฮาเออ
อืม
ครับอืม
คือข้าวโพดพันธุ์นี่มันสิมีการจ้างอยู่สองเทื่อแม่นบ่
ยาก แม่นจ้างถอดยอดแล้วก็เอามาที่มาหนักๆแรงก็ช่วงที่ว่าเก็บนี่ล่ะหักฝักเออผมก็ตกสามหมื่นกว่า
เก็บฝัก ค่าแต่ค่าจ้างเขาเก็บฝักนี่บ่ครับ
แม่นครับเออ
สามหมื่น
แม่นสามหมื่นกว่าครับ
อืมบัดค่าจ้างถอนยอดนี่หลายปานใด
ถอนยอดนี่มันบ่เท่าใดหรอกครับถอนยอดนี่ก็บ่ถึงหมื่นหรอกตัวนั้นก็ถือว่าบ่บ่หนักครับถือว่าธรรมดาเออ
อืม ครับ มันก็คือ
อืม
ไอ้รายจ่ายส่วนเกินเนาะที่ที่เราจะได้จ่าย
เออรายจ่ายส่วนเกินกับค่าไฟเฮานี่ล่ะปีนี้ก็ไฟก็แพงนำแหน่
ค่าไฟแพงบ่ครับ
<laughs> ไฟปีนี้ค่าไฟก็แพงมันก็เลยบวกกันไปอีกหลาย
ตกเดือนเท่าใดพ่อค่าไฟ
โอ้ยเบิ่งเด้อสามพันเกือบสี่พันมึงอยู่หั่น
ต่อเดือนเนาะ
ต่อเดือนเนี่ยมันก็สิหนักๆอยู่สองเดือนล่ะสองเดือนสามเดือนนี่ล่ะที่มันหนักๆอยู่
ครับ
ตีว่าใส่หมื่นซะค่าไฟนี่
รวมทั้งเบิดเลยเนาะเป็นหมื่นหนึ่ง
แม่นรวมทั้งเบิดเลยตีว่าใส่หมื่นเลยครับคือคุปีแต่มันบ่แพงมันก็บ่ถึงหันไงปีนี้มันค่าไฟมันแพงเขาก็ตีไว้สูงไว้อืม
อืม ครับ อืม
ตีไว้สูงๆไว้ล่ะค่าใช้จ่ายมันจะบ่ผิดหวัง
<chuckles>
<laughs> มันเหลือเอาจะง่าย
ครับ
เออ ครับพอเฮ็ดอยู่ครับ ได้ได้นี่คือจังได้อยู่คู่คนอยู่ปีนี้
ครับ
เออสำคัญน้ำล่ะครับน้ำเบิ่งน้ำนี่ล่ะปัจจัยหลักเลยอ่า
อืม
เช็คน้ำเฮาให้ดีก่อนการสิปลูกมันสิย้านมันผิดหวังช่วงที่ว่ามันสิเริ่มรับผลนะครับถ้าน้ำเฮาบ่พอเพียงมันสิช่วงนั้นล่ะครับช่วงมันสิเข้าแป้งเข้าหยังน่ะ
ครับ อืม
เออเฮาเฮาเน้นเบิ่งเช็คน้ำของเราให้ได้ก่อนมันสิปลูก
บ้านถ้าพี่น้องจะปลูกข้าวโพดพันธุ์คือคุณพ่อเนี่ยเขาเขาจะติดต่อจั่งใดครับจั่งซี้
มันต้องมาพอว่าถึงฤดูกาลเขาสิมาติดต่อครับเขาเขาสิมาเองเขา
พวกเซลส์เพิ่นจะมาหาบ่ครับ
อ่าเซลล์มันสิมาเองเขานี่ก็ล่ะนี่ล่ะอยู่บ้านทองสวัสดิ์นั่นล่ะที่เคยไปบ่ไปบ่ไอ้หม้องที่ว่ารับซื้อบ่บ่ได้ก็ไปอ๋อ
ยังบ่ทันยังบ่ทันได้ไปครับ
มันมันปิดฤดูกาลน่ะมันแล้วล่ะมันเบิดล่ะช่วงมันเบิดล่ะ
อ๋อ เพิ่นเพิ่นจะมาติดต่อ เพิ่นจะเอาเมล็ดพันธุ์มาให้
ครับเมล็ดพันธุ์พวกปุ๋ยพวกยาคือไปรับอยู่หันเบิดเลยอ่า
อืม
มีติดต่อมา
แล้วถ้าพี่น้องเราบ่มีทุนอยากปลูกนี่ปลูกได้อยู่บ่
ไอ้หมายถึงไอ้ทุนตัวนี้บ่คือเขาออกให้ก่อนนี่ครับออกให้ก่อนเบิดแต่ว่ามันก็มีของอาหารสัตว์ก็มีของพวก
อืม
ซี พี เขาก็มีอาหารสัตว์คือกัน
อืม
พวกเขาลงทุนให้ก่อนนะอ่า
ครับ
ม่วนม่วนม่วนลงทุนให้ก่อน
อืม โอเค อ้าวมื้อนี้ก็
เออ
ถือว่าเป็นการ
ผ่านผ่านครับ
ครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวคุณพ่อเนาะ
นะครับผม
คันพี่น้องจะเฮ็ดนี่ก็
อืม
แนะนำหรือว่ามาปรึกษาคุณพ่อได้เนาะ
ถามเลยครับ ได้ได้ครับมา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 เบิ่งเลย
ฝากเบอร์ให้พี่น้องอีกเนี่ยถ้าพี่น้องอยากมาสอบถาม
ศูนย์เก้าแปดครับศูนย์เจ็ดสอง
ครับ ครับ
เก้าหนึ่งแปดเจ็ดครับผมอ่าโทรมาสอบถามได้ครับพอหน้ามา
ครับผมพ่อน้ำเนาะ อืม
โทรมาสอบถามได้ครับอ่า
นี่พี่น้องมาอั่นเยี่ยมยามหลายบ่
มาสองสามสี่ตอนนึงว่าสิลงมาแต่อุดรบ่ได้มาหากันเหมือนกับไอ้นี่ล่ะของลุงอ้อมที่ว่าเจ้าใหญ่นั่น
<laughs> อืม ครับ
ที่ว่าที่ไปสัมภาษณ์นั่นล่ะ
อืม ครับเพิ่นก็มายามอยู่เนาะมาเถอะมาเบิ่งอยู่เนาะ
แม่นแม่นแม่นเพิ่นก็มาเบิ่ง
โอ้หลายเจ้าก็มาขอคำแนะนำ
ขอคำแนะนำวิธีการปลูกการหยังนั่นล่ะ
ครับ
ที่ว่าเพิ่นบ่เคยเห็นว่าเออปลูกแบบใดแบบใดระยะห่างก็แนะนำเพิ่นเรื่องปลูกแบบนี้แบบนี้บางคนบ่เข้าใจผู้มามื้อนั้นเราก็ว่ามันคือลงหลายแท้ของข้อยเอาเอามาเราต้องเช็คในก็เลยมาบอกเพิ่นว่ามันต้องมีจานไหนว่าต้องเช็คในนำ
อืม ครับ
เอาในมาเทียบใส่หูจานเฮาเราต้องเบิ่งบ่แม่นว่าเอามาสุกเลยเด้ว่ามันต้องมีเบอร์น้อยเบอร์ใหญ่ในมันมีหลายเบอร์
อืม มันจะเพื่อจะไปเป็นเป็นหุ้นแม่นบ่
แม่นครับเป็นหุ่นเป็นหุ่นเราต้องเบิ่งขนาดของจานนำ
อืม มันมีหลายปัจจัยเนาะ
แม่นครับมันมีหลายอย่างเราต้องเช็ค
อ่า โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวฤดูกาลหน้า
ครับ
ผมสิมาหาคุณพ่อล่ะให้คุณพ่อพาเริ่มปลูกพุ่นเนาะ
ครับอ่าได้ได้ แม่นแม่นได้ได้
จะได้เห็นขั้นตอนจริงๆว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่
ได้ได้ได้ครับอืมได้ครับ
เอ่อการเลี้ยงเมล็ดพันธุ์
ครับอ่า
เอ่อการหยอดการหยังจั่งใดนะครับผม
ครับผมอืมอืม
โอเคครับมื้อนี้ขอบคุณคุณพ่อหลายครับ
ครับอ่าสวัสดีครับอ่าไปยืนรอกัน
ครับผม ครับผม ครับ